ฝั่งนี้ตอบก่อนเอ้ยตบก่อนตบก่อน คนไหนครับที่กลัวกบครับ
พี่นะค่ะ
พี่ณ OIC ของเรา และพี่ณเป็นคนที่กลัวกบถือว่า ถูกต้องครับ มาสรุปผลการแข่งขันกันดีกว่านะครับ การแข่งขันครั้งนี้สีเขียวเป็นผู้ชนะไป3-1นั่นเอง เย้ ถ้ายังไงเดี๋ยวสีชมพูไปเตรียมพร้อมขึ้น Giant Drop ดีกว่า แต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าครับว่า Giant Drop เนี่ยถือว่าได้ว่าเป็นยักษ์ตกตึกที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรากันเลยนะครับ มีความสูงถึง 75 เมตร หรือว่าเทียบเท่ากับตึก 25 ชั้นกันเลย นี่ ของเขาสูงจริงๆนะครับ
สักคำภาพมันมืดหมดเลยพี่ หน้าสั่นหน้าสั่น
ไม่ได้สั่นแต่ทุกคนลงมาแบบ